เอาละครับนะช่วงนี้เนี่ยกับ 3 สิ่งนะฮะที่เกี่ยวกับ AB Normal นะครับกับเพลงรักเธอเพราะนะครับที่คุณยังไม่รู้ครับผมนะฮะไปชมกันเลยดีไหม
ไปชมกันเลยครับช่วงนี้ครับ Three Things About รักเธอเพราะ
ชมกันเลยครับ
AB Normal ฮะ
Three things about นะครับผมสำหรับ 3 สิ่งที่คุณยังไม่รู้เกี่ยวกับเพลงรักเธอเพราะนะครับผม
เธอเป็นคนที่เข้าใจฉันรักเธอ
เริ่มเรื่องที่ 1 เลยครับผม
ครับผมก็เพลงนี้นะครับพิเศษนิดนึงตรงที่ว่ากีตาร์เนี่ยเล่นโดยคุณฟองเบียร์นะครับใน part ที่เป็นคอร์ดแล้วก็เป็น rhythm ของเพลงนะครับก็ไม่มีใครรู้นะ ฟองเบียร์เล่นครับ
ครับ
ฝากไว้
ช่วยร้องให้เราครับผมเสียงนุ่มมาก
ครับ
เธอเป็นคนที่เข้าใจฉัน รักเธอ เธอมาเติมเต็มชีวิตฉัน รักเธอ
ครับผมสำหรับสิ่งที่ 3 นะครับผมมิวสิกวิดีโอตัวนี้นะครับผมมันเป็นการจัด
ครับผม
Meet and Greet ให้กับน้องๆนะครับ
ใช่ฮะ
เราอยากจะได้บรรยากาศที่เป็นธรรมชาติจริงๆที่เป็น
ครับผม
เรื่องจริงๆสดจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นมิวสิกวิดีโอเพลงนี้ไม่ต้องใช้ช่างแต่งหน้าไม่ต้องใช้ช่างทำผมครับไม่มีอะไรอะไรทั้งสิ้นนะครับ
ครับ
no filter นะครับหน้าสดทุกคนผมสดทุกคนนะครับผมก็อาจจะมีหน้ามันมีผมยุ่งกันเล็กน้อยในมิวสิกวิดีโอนะครับผมและนี่คือ three things about 3 สิ่งที่คุณไม่เคยรู้เกี่ยวกับเพลงรักเธอเพราะ
ให้ฉันยังไงก็ไม่พอ
โอ้โห
นี่แหละครับคือ Three Things About เกี่ยวกับเพลงรักเธอเพราะนะฮะที่พี่บี
ครับ
AB Normal มาบอกเรา
ครับ
19 90 นะก็ขยายอีกสักครั้งหนึ่งแล้วกันนะก็ได้กีตาร์ของพี่เบียร์
ครับ ครับพี่เบียร์เป็นคนเล่นกีตาร์นะครับไม่ว่าจะเป็นคอร์ดแล้วก็ rhythm ด้วย
อัดเองเลย ว้าว
ครับอัดเองเลยนะฮะแล้วก็ข้อที่สองครับก็คือคุณโอ๊ตโลแฟตนะครับมา
ครับผม
ครับ
เป็นลายประสานให้
ใช่แล้ว
นะครับแหมนะฮะต้องบอกว่าทำตัวมีประโยชน์เหมือนกันนะเนี่ย
เอาอย่างดีเลยเดียว
คนนี้นี่ประสานทุกเพลงของค่ายวีเรคคอร์ดเลยนะ
นะฮะ ไม่เพลงผมจะไม่ใช่
เอาไม่เอาไม่ใช้ไม่
ไม่เอา
ไม่ใช่หรือไม่เอา
ไม่เอา
แต่คือเขาก็ประสานส่งมาแต่เราไม่เอา
ก็ปาทิ้งไปนะฮะลบทิ้งไปเลยดีๆตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
แม่
ไปนะครับ
นี่คบกันจริงใจมันต้องอย่างนี้
ใช่ครับข้อ3ครับนะฮะก็คืออันนี้
ดีครับ
ผมแปลกใจมากนะ
ครับ
ทำไมฮะ
โอ้โหแบบ ไม่ใช้ช่างหน้าช่างผมเลยอะแต่ว่าหน้าเป๊ะมากทุกคน
ทุกอย่างหน้าสดหมด
เมา
แสดงว่าผิวหน้าดีมาก
ใช่
ดูแลรักษาตัวเอง
คือพี่ จริงๆพี่ AB Normal เหมือนเขา stop เวลาไว้เหมือนกัน
ครับ
เนอะ
เออ
แล้วก็จากเพลงนี้ที่หลายคนได้ดูสกู๊ปที่เรามาฝากกันเนี่ย
ครับ
ครับ
ก็จะมีแฟนคลับเข้ามาเขาเรียกว่านั่งพูดความในใจแสดงความรู้สึกแล้วก็ถึงขั้นแบบมีน้ำตากันเนี่ยผมเข้าใจความรู้สึกทั้งหมดเลยนะเพราะว่า
ฮะ
พี่ AB Normal เนี่ยโดยเฉพาะไม่รู้นะถ้ารุ่นผมอย่างเงี้ย
ครับ
ครับ
คือเปรียบเป็นเหมือนแบบ ของมีค่าณวัยหนึ่งอ่ะที่หายไปตามกาลเวลาแล้วไม่คิดว่าจะกลับมาอีกแล้วอ่ะแล้ววันหนึ่งได้กลับมาแล้วก็มีการอัปเดตตัวเองเหมือนอัพ
เออ ครับ
iOS เลยทีเดียว
โอ้
ฮะ
ก็แบบว่าโอ้โห
iOS นะพี่ iOS ล่าสุดไม่ดีนะฮะ
มาในเวอร์ชั่นใหม่ดีกว่า
ใช่เนี่ย
ล่าสุดข้อมูลหายพี่
กดปิดเบอร์แล้วกดปิดนาฬิกาปลุกกลายเป็นแบบจะปิด
ครับ
snooze กลายเป็นปิดไปเลย มาสายเลยครับผม
วันนี้ใช่ไหม
จะมาพลาดที่แล้วนะนี่ก็เป็น
ครับ
Three Things About
อ่า
นั่นเองนะครับเกี่ยวกับเรื่องของเพลงรักเธอเพราะจากพี่พี AB Normal ก็เป็นหนึ่งเพลงที่เพราะมากเลย
ครับ
ครับ
ใช่ใช่
เดียวเป็นซิงเกิลล่าสุดของพี่ๆเขานะฮะใครชื่นชอบก็อย่าลืมไปเป็นกำลังใจดาวน์โหลดกันได้นะครับที่ดอกจัน1234999นั่นเองครับ
ครับ ครับ
ครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ไปฟังเพลงนี้กันเต็มๆแล้วกันนะครับรักเธอเพราะจากพี่ๆ
ได้เลย
AB Normal ครับ